ถอดกางเกง ถอดกางเกงออก
ว่าไงนะครับ
ประตูอยู่ด้านนู้นค่ะ ถ้าไม่ถอดเนี่ยก็เชิญออกไปได้เลย
ครับ ถอดถอดก็ได้ครับ
คุณผ่านการสัมภาษณ์งานค่ะ ส่วนคุณสองคนใส่กางเกงแล้วก็ออกไปได้แล้วค่ะ เพราะคุณไม่ผ่าน
เอ่อ นี่แปลว่าผม ผ่านสัมภาษณ์งานแล้วเหรอครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
อ๋อครับขอบขอบคุณมาก ถ้างั้นผม ไปไปก่อนนะครับ ขอตัวนะครับ โกรธนี้
อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อ
ผมแชมป์นะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรสงสัยเนี่ยถามผมได้เลยนะ
สวัสดีครับผมซันนะครับเพิ่งมาทำงานวันแรกนะครับ
ครับ
พอดีเพิ่งสัมภาษณ์งานเสร็จเมื่อเช้าเอง ครับ คุณแชมป์ครับ คือผมมีเรื่องอยากจะถามนะครับ
เรื่องอะไรเหรอ ถามมาสิ
คือ <coughs> รู้กันสองคนนะครับ ปกติแล้วบริษัทนี้เขา สัมภาษณ์งานโดยการ ถอดกางเกงเหรอครับพอดี CEO เขาเพิ่งสัมภาษณ์ผมไปนะครับผมก็เลย ไม่เข้าใจนะครับ
<laughs> ฉันก็นึกว่าเรื่องอะไร นี่สัน มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก พนักงานชายทุกคนที่เนี่ยก็ต้องผ่านขั้นตอนนี้มาหมดแล้ว ฉันเองก็ผ่านมาแล้วนะ
จริงเหรอครับ
จริงๆ นี่แสดงว่านายไม่เชื่อใช่ไหม งั้นนายดูปฏิทินนั่นดิ ตารางคนที่ต้องเข้าไปหา CEO ทุกๆวันน่ะ มีชื่อนายด้วยนะ
เข้าเข้าเข้าไปทำไมครับ
ซัน ฉันจะบอกอะไรให้นะ นายต้องทำให้ CEO พึงพอใจมากที่สุดทำให้ท่านมีความสุข แต่นายไม่ต้องเป็นห่วงนะ ท่านจะตอบแทนนายอย่างสาสมไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองหรือตำแหน่งที่นายใฝ่ฝันเนี่ย และที่สำคัญเนี่ย CEO คนนี้โคตรเด็ดเลยว่ะ <laughs>
พอเข้าใจครับแต่ คุณคุณแชมป์ครับผมมีเมียมีลูกแล้วนะครับ
ซัน พนักงานที่เนี่ยก็มีเมียมีลูกเหมือนนายเหมือนกันนั่นแหละจะไปแคร์ทำไมวะ
ครับเข้าเข้าใจนะครับ คุณเฟิร์นครับ
อ้าว ฉันกำลังจะเรียกคุณเข้ามาพบพอดีเลยค่ะ สงสัยเนี่ยใจเราสองคนน่าจะตรงกันนะคะ
เหรอครับแล้วคุณเฟิร์นมีธุระอะไรกับผมเหรอครับ
พอดีวันนี้ที่ฉันนัดไว้มันถูก cancel นะคะ เพราะว่าลูกค้าของฉันเนี่ยเขาป่วยกระทันหัน ฉันก็เลยอยากให้คุณมาหาฉันเย็นนี้เลย
แต่แต่คุณเฟิร์นครับผมมีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้วนะครับ
ค่ะ ฉันทราบค่ะ แต่คุณน่าจะรู้นะคะว่าถ้าคุณมาหาฉันเย็นนี้เนี่ย คุณจะได้อะไรกลับไปอีกมากมาย มันสามารถทำให้ชีวิตของคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณเนี่ยสบายไปอีกนานเลยนะคะ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นรองกรรมการผู้จัดการ
รองกรรมการผู้จัดการเหรอครับ
ค่ะ
ครับผม เข้าใจแล้วครับ ถ้าไงผม ขอตัวก่อนนะครับ คุณเฟิร์นครับผมมาแล้วครับ
มาแล้วเหรอคะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าคุณเนี่ยมันจะเด็ดสักแค่ไหน งั้นเรามาเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณเฟิร์นครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือผมไม่สามารถที่จะ ทรยศต่อความรักของภรรยาผมที่มีต่อผมได้นะครับ คือจริงๆแล้วผมจะ มาลาออกนะครับ ผมไม่สามารถทำงานที่นี่ต่อได้จริงๆ
โอเคค่ะ ฉันเข้าใจไม่เป็นไร
ผมขอโทษด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณซัน
คุณชายครับ นี่มาอะไรกันครับ
ยินดีด้วยนะคะ คุณผ่านงานแล้ว แล้วก็คุณเนี่ยได้เลื่อนขั้นเป็นรองการผู้จัดการ
คุณเฟิร์นครับ คุณเฟิร์นพูดเรื่องอะไรครับผมไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่าคุณเนี่ยผ่านบททดสอบของฉันและบททดสอบของฉันเนี่ยมันได้จบลงแล้ว แล้วคุณก็ได้ตำแหน่งนี้ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ แบบทดสอบ แบบทดสอบอะไรครับ ผมงงไปหมดแล้วครับ
คุณสมบัติพื้นฐานที่คุณมีเนี่ยก็คือคุณสมบัติพื้นฐานที่ทางบริษัทของฉันเนี่ยกำลังต้องการ ฉันชื่นชมคุณนะคะคุณซันที่คุณมีความซื่อสัตย์ต่อภรรยาของคุณแล้วก็ครอบครัว ฉันภูมิใจแทนภรรยาของคุณนะคะ คุณทำให้ฉันเห็นนะคะว่าอำนาจตำแหน่งหน้าที่หรือแม้กระทั่งเงินทองเนี่ย ก็ไม่สามารถครอบงำคุณได้ ยินดีด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ